สวัสดีครับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูธนพลนาคประดิษฐ์นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับวันนี้ เราจะมาออกกำลังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในสาระสำคัญในเรื่องนี้แล้วกันครับ ไปเลยครับ สาระสำคัญของหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ มีว่าการเข้าใจนะครับหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับจะทำให้นะครับนักเรียนสามารถปรับปรุงนะครับการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆนะครับในชีวิตประจำวัน ของตนเองและผู้อื่นให้มีประสิทธิภาพได้นะครับ หนึ่งนะครับการเคลื่อนไหวตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับในชีวิตประจำวันเรานะครับต้องทำกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งล้วน ต้องใช้การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับการเรียนรู้นะครับ หลักการเคลื่อนไหวร่างกายที่ถูกต้องนะครับอาจจะทำให้กิจกรรมนะครับต่างๆนะครับของนักเรียนนะครับทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกินอันตรายนะครับกับอวัยวะต่างๆของร่างกายเราด้วยนะครับ เรามาดูเนื้อหาตรง เกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับว่ามันประสานกับอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับจะทำงานประสานกับระบบอวัยวะนะครับเช่นระบบประสาทนะครับระบบโครงสร้างหรือระบบกระดูกแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบประสาทนะครับก็คือเป็น ส่วนที่ควบคุมนะครับสั่งให้กล้ามเนื้อและกระดูก เกิดการเคลื่อนไหวตามต้องการนะครับ สองก็คือระบบโครงร่างหรือระบบกระดูกนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายนะครับคงรูปช่วยรองรับน้ำหนักตัว และบังคับร่างกายให้เกิดการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ข้อสามก็คือระบบกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่ห่อหุ้มกระดูกของเรานี่เองนะครับก็คือมีการหดหรือคลายกล้ามเนื้อนะครับทำให้เกิดแรง บังคับทำให้โครงร่างหรือระบบกระดูกเราเนี่ย มีการเคลื่อนไหวตามที่เราต้องการได้นะครับ เมื่อเราต้องการเคลื่อนไหวนะครับสมอง จะรับความรู้สึกเกิดความคิด มีคำสั่งผ่านเส้นประสาทไปยังกล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อลาย ให้ทำงานโดยเกร็งหรือหดตัวนะครับกล้ามเนื้อทำให้เอ็นกระดูกข้อต่อ และกระดูกโครงล่างเคลื่อนที่นะครับร่างกายจึง เกิดการเคลื่อนไหวนั่นเอง เรามาดูหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับมีความสำคัญในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้แก่นะครับการรับแรง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการรับแรงนะครับจำไว้นะครับรับแรงใช้แรงและสมดุลนะครับการเรียนรู้หลักการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนะครับแนะนำไปประยุกต์ใช้และปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะช่วยพัฒนาการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นได้นะครับ เรามาดู การเคลื่อนไหวนะครับ อันดับแรกคือการรับแรงนะครับการรับแรงคืออะไรก็คือการจัดวางตำแหน่ง ของอวัยวะนะครับให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราปฏิบัตินะครับเพื่อลดแรงปะทะของร่างกายกับอากาศ และแรงโน้มถ่วงขณะเคลื่อนไหวนะครับเช่นการเอนตัวไปข้างหน้าการวิ่งการกระโดดลงสู่พื้นด้วยสองเท้าการรับสิ่งของที่มาจากการขว้างหรือโยน การใช้เท้ารับน้ำหนักตัวขณะเดินนะครับ เรามาดูการใช้แรงบ้างนะครับการใช้แรงคืออะไรก็คือการที่ร่างกายของเราเนี่ยออกแรงกระทำนะครับต่อวัตถุ เพื่อให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเช่นการ การดันการผลัก ขว้างดึงเหวี่ยงตีโยนมงประมาณนี้นะครับเช่นเด็กน้อยกำลังเตะฟุตบอลก็คือการใช้แรง นักกีฬากำลังตีกอล์ฟก็คือใช้แรงที่มือนั่นเองนะครับ สองจุดสาม นะครับความสมดุลก็คือการถ่ายเทน้ำหนักตัวนะครับไปสู่อวัยวะที่เป็นจุดรองรับนะครับน้ำหนักหรือฐานเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีจุดศูนย์ถ่วงนะครับสามารถเคลื่อนไหวโดยที่ไม่เสียการทรงตัวนะครับไม่ล้มก็คือเราทรงตัวเองเช่น การที่เราถีบจักรยานแล้วเราขี่ได้โดยที่เราไม่ล้มนะครับนี่คือความสมดุลการเล่นสเก็ตการเล่นสเก็ตนะครับอาจจะเป็นที่มันมีสองล้อนะครับแล้วเราทรงตัวได้นะครับการเดินลงจากภูเขา นะครับที่มันสูงนะครับโดยที่ไม่ล้มนะครับการเดินบนสะพานไม้เล็กๆเป็นต้นนะครับเดี๋ยวต่อไปนะคุณครูให้นักเรียนนะครับไปดูคลิปวิดีโอนะครับ จากคุณครูเอ็มเต็มร้อยนะครับที่อาจจะมาสาธิตมาให้นักเรียนดูว่าการ รับแรงการใช้แรงแล้วก็ความสมดุลนะครับมีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีคุณครูเลย ยก ตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับจากครูเอ็มเต็มร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูสุริโยชานาอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการรับแรง การใช้แรง และการรักษาความสมดุล พร้อมแล้วไปเริ่มฝึกกันครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการรับแรง การใช้แรง และการรักษาความสมดุล การรับแรง การใช้แรงและความสมดุล เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่สร้างความแข็งแรง ความอ่อนตัว การยืดตัว และความคล่องตัวของกล้ามเนื้อและข้อต่อ การฝึกการเคลื่อนไหวในลักษณะการรับแรง การใช้แรง และความสมดุลอย่างถูกวิธี จะช่วยในการเคลื่อนไหวร่างกาย ในการเล่นกีฬา หรือทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ที่ต้องรับแรงใช้แรง หรือการรักษาสมดุลในการทรงตัว ทั้งขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยครับ ต่อไปเรามาดูการรับแรงกันครับ การรับแรงเป็นการจัดตำแหน่งของร่างกายให้อยู่ในลักษณะท่าทางที่เหมาะสม กับกิจกรรมเพื่อช่วยลดแรงปะทะจากการกระแทกทั้งในแนวระนาบและแนวแรงโน้มถ่วง แรงของโลกที่กระทำต่อวัตถุ เช่น สิ่งของตกจากที่สูง ที่เกิดในขณะปฏิบัติกิจกรรม เช่น การรับลูกบอล การถือของ การย่อเข่าขณะลงสู่พื้นจากการกระโดดครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการรับแรงกันครับ การรับแรงในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น อย่างที่หนึ่งนะครับ การเดินครับ เป็นการรับแรงจากน้ำหนักตัวของเรานะครับ การวิ่งก็เช่นเดียวกันครับ เป็นการรับแรงจากน้ำหนักตัวของเราในการก้าวเท้าลงสู่พื้น การรับแรงจากการถือสิ่งของครับ การแบกถังน้ำครับ การสะพายกระเป๋า เป็นการรับแรงจากน้ำหนักของกระเป๋าครับ ต่อไปเป็นการรับแรงโดยการใช้ทักษะทางด้านกีฬานะครับ ให้นักเรียนดูการจัดระเบียบทางด้านร่างกาย กางขาออก ย่อเล็กน้อย แขนพร้อมที่จะรับลูกเพื่อผ่อนแรง และสามารถเล่นต่อได้ครับ การรับบอลจากการยิงประตูครับ การรับบอลด้วยเท้า ผ่อนแรง และควบคุมลูกบอลครับ ต่อไปเป็นการใช้แรงครับ การใช้แรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในลักษณะต่างๆ เพื่อทำให้วัตถุหรือตัวเราเกิดการเคลื่อนไหว ตัวอย่างเช่น การขว้างลูกบอล เป็นการส่งแรงจากการเคลื่อนไหวของหัวไหล่ ข้อศอก และแขนไปยังลูกบอล ทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรง ซึ่งระยะทางที่ได้จากการขว้างขึ้นอยู่กับแรงที่ใช้ มุมของการขว้าง และรูปร่าง หรือขนาดของวัตถุที่ขว้างครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการใช้แรงในชีวิตประจำวันกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง การเข็นรถครับ การดันรถครับ เป็นการใช้แรงบริเวณส่วนแขนและหัวไหล่ และใช้เท้าที่ช่วยในการดัน จะสังเกตเห็นว่ามีเท้านำและเท้าตาม เพื่อที่จะได้ออกแรงให้ได้มากที่สุดครับ การดึงสิ่งของครับ การโยนสิ่งของให้เพื่อนครับ ต่อไปเป็นการใช้แรงในทักษะทางด้านกีฬาครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง การตีลูกเทนนิสครับ การตีลูกกอล์ฟครับ เป็นการใช้แรงจากแขนและหัวไหล่ครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า การใช้แรงในลักษณะต่างๆ จะมีเท้านำและเท้าตาม เพื่อช่วยในการส่งแรงครับ การใช้แรงด้วยเท้าครับ เป็นการออกแรงจากบริเวณส่วนล่างของร่างกาย โดยการใช้เท้าออกแรงเตะลูกฟุตบอลครับ การส่งแรงด้วยหัวไหล่จากการผลักลูกออกไปครับ การแข่งขันในการดึงเชือกครับ ต่อไปเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในลักษณะที่สามครับ การรักษาความสมดุล การรักษาความสมดุลเป็นความสามารถในการทรงตัว ขณะปฏิบัติกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย หากผู้เคลื่อนไหวสามารถจัดท่าทางในการเคลื่อนไหวให้เกิดความสมดุล ย่อมส่งผลดีต่อการเคลื่อนไหว ขณะปฏิบัติกิจกรรมไม่เกิดการเสียหลักได้ง่าย ปัจจัยที่มีผลต่อการรักษาความสมดุลของร่างกายคือ ขนาดของฐานที่รองรับ และแรงเสียดทานที่พื้นผิวรองรับครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการรักษาความสมดุลกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง เป็นท่าหกกบ ท่าออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาในกีฬายิมนาสติกครับ การทรงตัวยืนขาเดียวครับ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนยืนด้วยเท้าขวากางแขนออก ตามองไปข้างหน้า ทำค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วิ ถ้าจะเพิ่มความยาก ให้นักเรียนลองหลับตา และเริ่มทรงตัวครับ ท่าต่อไปเป็นการทรงตัวบนลูกบอลครึ่งวงกลมครับ ท่านี้จะยากกว่าท่าที่ยืนทรงตัวอยู่บนพื้นครับ ท่านี้เป็นท่าแข่งขันในกีฬายิมนาสติกครับ เป็นการทรงตัวโดยใช้แขนช่วยครับ ท่าต่อไปเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นการทรงตัวเวลาเลี้ยว ท่าสุดท้ายครับ การปั่นจักรยาน เป็นการทรงตัวอยู่บนพื้นถนน โดยใช้แขนในการช่วยประคองรถ และใช้ขาในการปั่นครับ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้นักเรียนลองฝึกตาม และให้นักเรียนแยกครับ ว่าสิ่งใดคือการรับแรง สิ่งใดคือการใช้แรง และสิ่งใดเป็นการรักษาความสมดุลครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ
อ่าก็จบไปแล้วนะครับอ่าคลิปดีๆจากครูเอ็มเต็มร้อยนะครับอ่า นักเรียนก็คงจะ เข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าการรับแรงการใช้แรงและความสมดุลนะครับทำแบบไหนนะครับทำแล้วมีประสิทธิภาพอย่างไร นะครับมาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะให้นักเรียนนะครับทำปฏิบัติกิจกรรมนะครับ นะครับ ก็คือนะครับคำชี้แจงคือให้นักเรียนนะครับ ปฏิบัติกิจกรรมการรับแรงนะครับ การใช้แรงและความสมดุลนะครับ แล้วถ่ายภาพหรือวิดีโอส่งคุณครูมานะครับวันนี้ในสัปดาห์นี้เราจะไม่มีการเขียนนะครับไม่ไม่ไม่มีการทำใบงานนะครับ เราจะเป็นการ ฝึก นะครับ การปฏิบัติกิจกรรมละนะครับก็คือการรับแรงมีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนทำอะไรบ้าง นักเรียนก็ถ่ายรูปมานะครับ การใช้แรงมีอะไรบ้าง นักเรียนก็ถ่ายรูปมานะครับ ความสมดุลนะนักเรียนทำอะไรบ้าง หนูก็ถ่ายรูปมาหรือถ่ายวิดีโอมาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ส่งนะครับ ส่งมาให้คุณครูใน ในทางไลน์นะครับนั่นก็คือ ในกลุ่มนะครับไลน์กลุ่มสุขศึกษาและพลศึกษานะของคุณครูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำส่งใบงานไว้ เขียนว่าส่งใบงานครั้งที่เจ็ดนะครับหนูก็เพิ่ม รูปภาพมานะครับ หรือวิดีโอมาได้นะครับวันนี้หวังว่านักเรียนคงจะ ทำได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำมาส่งคุณครูนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับใน คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ